ขุดเลย
เออได้เชื่อตัวหนังดิแน่นอน อ่ะฝนตกยังไม่ได้ได้ยังไง
ได้ซีนอก่อนเลยเนาะอยู่ลุ่มแน่ยังอีกอยู่พุ่นอีก คนหากระตกเทื่อนึง กระเด็นมาได้หน่อไหม นอกะเขาได้ใจเลยไหม เอาเลยเด้อ
อืม อ่าตัวพี่น้อง ครับครับครับ
เอาเด้อเท่านี้เด้อ
ทับเจ้ากะปิเด้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเลยเด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ปาด
สบายดีอยู่ดีมีแหงเพื่อสักครู่ทุกคน อยู่ดีครับช่องบ่าวผู้ไทย วันนี้เดินทางเข้าป่าหาอยู่หากินทุกคน มาหาหน่อไม้ไปนี่ มากับผู้ใจเก่าทุกคนเลย มือโปหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ไผ่
นอแรกแหกมานของปี <laughs> นอนอนางดินทุกคน แซ่บๆโลดนอนี่ มันหวาน หากระได้เลยนี่ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาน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  นอแรกแหกมานเด้อ มันหากระออกทุกคนเลย คนหากระตกไม่ติมันปื้อดินกระแดงกระดอกอยู่ หมดแต่หอยเข้าหาเลย เติบเลย
อันนี้
หยุดเลย อืม อ่าตัว
หน่อขาวๆ
ไม่คือมีฟันเลยว่ะ <laughs> แล้วได้นอห้าวมาเมื่อนี้นะ โศกมานโศกมานโศกมาน สาสาวผู้ไทยนะกำลังขี่รถออกมาทุกคน กำลังจับนอจับกระตาขี่รถออกมาเขาเจ้าทามคนในข้างเฮินทามจะไปเซอ ไปหาหน่อไม้เปล่า ได้ไลน์เอามาให้ให้ในเด้ออาโอ้ยเขาเจ้าเว้าคำนั้นปึ๊บ สาวผู้ไทยจะย่าไม่เยอะมาเลยนะเพราะว่าเพราะว่าคำที่แบบเขาเจ้าว่าหาได้ไลน์หรืออย่ามาให้มาให้เฮ้ยในเด้อคำเว้าแบบนั้นนะคือ แบบคำขี้เกียจค่ะทุกคนคันว่าเว้าแบบนั้นแหละเวลาไปห้าแหละเวลาไปห้าห้องโยห้องกินนะมันมีเยอะมากทุกคนเลยสาวผู้ไทยก็เลยเออลบคืนดีป่ะเนาะ ยันไปก็ยังมีได้นะเขาเจ้าเว้าแบบนั้นเลยนะก็เลยเออใจหมักมื้อนี้เยอะมาห้าแหละมื้อนี้นะก็เลยเออ ลงตกลงมากะมาน คำเว้านะมีใช่ปัญหาทุกคนเลย
มีเกลียวนะ
อยู่ที่จิตใจอ่ะเฮ้ยจับเอาเลยเฮ้ย
คำโบราณนั่น
อยู่ที่จิตใจ
มาเด้อมาหาหน่อไม้ถึงบ่าวผู้ไทย ในช่วงปีใหม่ทุกคนเลย <laughs> มาเที่ยวป่า
อีกตรงหนึ่งเพิ่มอุ้ยอีกตรงหนึ่งนี่
ฮะ
อุ้ยสองดู
โอ้
อุ้ย
มาเลย
นี่
เด้ แบบนี้แม่ โอ้สอง สองดงสามดงซ้อนกันเลยทุกคน
อืม
อืมสองเลย
เอเลยจะเอาหูมัน เอเลยจะเอาหู
คุยเบิ่งพอไป
เนาะซับมึงเจ้าคนน่ะตัวนี้นะตัวนี้ซับมึงแม่ตัวนี้
เบิ่งพอ ตัวตัวผู้นอนนอนถึงสามเบิ่งพอ
เรื่องความทำมัน เรื่องเรื่องความแบบนี้
เออได้เชื่อหนอนหนังดิแน่นอน อ่ะเพิ่นตกยังไม่ได้ได้เลย
เบื้องหนึ่งสักตัวเจ้า นั่นแหละกกมันที่กกมันนี่
ใครแต่นอเฮามัน
หลักมาเรียบร้อย
อืม คอยเอาทุกคนเลยยันถือ <laughs> ซ้ำซ้ำยอดมัน
อืมนอฮ้องไปหน้าเลย อ่า ได้สี่นอก่อนเลยเนาะอยู่ลุ่มแน่ยังอีกอยู่พุ่นอีก มานมานทุกคน
วิธีเฮาอยู่ฮู้ว่า หน่อไม้นองดินมันหน่อนางดินมันอ้อทุกคนเฮาต้องสังเกต กอมัน เฮาเบิ่งอยู่ทางนอกเฮาต้องเบิ่งเบิ่งเบอร์วะนี่ เบิ่งเบอร์หรือเบิ่งใบมันทุกคนภาษา ลาวเฮาฮ้องภาษาบางคนฮ้องฮ้องเบอร์ เออ เฮาต้องเบิ่งเบิ่งเบอร์มันเบอร์มันสีเขียวๆอ่อนๆแหละแปลว่า มันต้องได้ทุกคน แปดสิบหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละมันต้องได้นองเด่น นี่ แล้วก็เฮาเฮามาเฮาเฮาก็เบิ่งอีกนี่เบิ่งลำมันนี่นะนี่ลำมันลำมันอ่อนแบบนี้นี่ นี่ ทำไมวะ
อืมโอ้เป็นปลายท่อม
นี่เห็นบ่ทุกคน
มือเด้
มันต้องได้แน่นอนนะ
อืมโอ้ย โมนโมนหาทำไมมัน
กอเดียวทุกคน
กอเดียวอ้อมกอเลย
เจ็ดแปดนอละ
อ้อมกอเลยมันออก
แปดสิบหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องได้หน่อไม้ถ้าว่าเฮาเบิ่งสังเกตกอเป็นกอแบบนี้นะ
โอ้ย คนหากระตกขึ้น กระเด็นมาได้หน่อไหม นอกะเขาได้ใจเลยไหม มานมาน เห็นเลยเลยเลย อุ้ยหน่อไม้กินค่ะ หน่อไม้
นี่แหละ ไปดิ โอ้แบบนี้แม่ ซ้อนสามซ้อนสี่เลย ไม่ได้ออกแล้ว
มานมาน กอเดียวเลยทุกคน หาได้สามสี่ห้าหกเจ็ดหน่อยเนาะ กอเดียว เจ็ดหน่อยอีกทุกคนอีเนาะ
นอนทางกลางอีก อยู่ทางกลางมันก็ต้องได้หมู่มัน เขาเห็นแล้วนอนเป็นปลายทางกลาง
ดินมันล่มแน่หันชุดกอเคี้ยวอยู่เวลาซับเข้าไปดินมันไม่ต้อง นั่นหน่อไม้อีเด้นี่กะ
แม่น
เด็ก
เด้โอ้ เอ้ยแค่มันเนี่ยออดออด
ตอนนั้นเขาไปเอาห้าก็เดียวนะแห่ใดแฮ หกหนอน เฮ้ย
โอ้ยเนี่ยหมูมันเอ้ยพี่พี่อ๋อช้อนสองช้อนสามทุกคน
จับเบิ่งเจ้าเพิ่นได้เลย
ไปเบิ่งพอพี่
หุ่นเบิ่งพุ่นก็ต้องได้อีกนะ
และเอ้ยหมูมัน ทุกคนสังเกตเบิ่งเฮาไปหาไว้นอนเด่นนี่สมมุติว่าเฮาเห็นผ้าพี่แล้วเนี่ยผ้าเพิ่นมันต้องได้ทุกคน โอ้เนาะ
เดี๋ยวไปจ้าซับให้เจ้า มันกำลังออกฮะ ผาของคุณก็ได้อีกหนอหนึ่ง กำลังซ้ำนี่พอดีแบบแซ่บๆเลยทุกคน
จำแจ่วกะปิ
โอ้ยมีเบาเลยแหละ
บีบมะนาวเซอมาแต่ สิเว้าแล้วของกินก็ขึ้นกับผู้มักอีก
มีแมนมืดบ้านนะฮะฮะกะเฮาว่าได้กินหน่อไม้ดงฮาว
ว่าซั่นแต่เขากินทันอิ่มเลยมีจัก
เอาหากะมาหาว่ะ
เบิ่งเดียวทุกคนตัวนี้นี่ เบิ่งนี่แหละ ได้สองสี่ห้านอห้านอน้อยหกนอตัวนั้น ไม่ได้จากอะไรนอนนะ
ลองขึ้นมาเถิงที่บ้าน
เขาสั่งมือไหม นี่ก็ไปนอนนี่
หมกแปะเลยก่อน
มันกำลังอ้ออะไร นอนน้อยๆทุกคน
เออได้อยู่มา อืมกำลังอ้อ
เอาละพอดีฉันนี่จำเจอกะปิ
ซ้อนบ่จักตัวนี้จ้ะ แม่ได้ซ้อนแล้วดิ
ตอนนะ
เนี่ยทับเลย แม่ นี่
สำเนียงพอดีทุกคนเลยดีจำใจกับปี เฮาไปเฮาเฮาหาแต่เธอทุกคน
ไง
หาน่ะจะได้นอนอเติบนอใหญ่
แต่ว่ากินแล้วจะได้น้อย
บัดเฮาบัดเฮาไปต้มนะ ต้มมันจืดแล้วทุกคน นี่ เสือหาแต่นอแบบนี้นี่ <laughs> นอน้อยๆทุกคนมันหวานมันมันแซ่บนะ นอเติบแบบนี้นะเฮาสะออมันซื่อ สะออมันใหญ่ซื่อๆมันไม่ได้แซ่บคือนอน้อย หาออมก่อเลย
แปะเลยก่อน
หากะ หา ได้สองก่อทุกคน
นางผักเอาแห้งก่อนบัดนึง
ได้หลายเติบเลย ก่อนี่ได้หลายกระมู นี่ก่อนี่
ออกอยู่ ผักรีมันออกเนาะ
ต้มจำแจ่วกะปิ บีบมะนาวเสิร์ฟป้าบัฒนากินหน่อย
โซนบาวผู้ไทยห้าหน่อไม้แต่เธอหน้าบูดหน้าฮอได้ เพิ่นย่านเพิ่นย่านไม่ได้หน่อไม้ บาวผู้ไทยปะ ขึ้นได้เลยพ้นยังมีตกกิบไปห้าหน่อไม้นอนนางดิ
อืม
บาวผู้ไทยว่าซั่นแหละ
ขอม
คาถาได้ยิ้มเป้ยเลิศบาวผู้ไทย
<laughs> ฝนมีตกนะทุกคนเนาะว่าไปหาหน่อไม้เนาะไม้นอนนั่นดินเปิ้มมันได้ มีคืดทุกคน มีคืดว่ามันสิได้
ชาวผู้ไทยขึ้นเยอะนะ ขึ้นเยอะแล้วไปหาต้องได้หาเฮอได้ไม่ได้กะ นี่เลยซะเยอะ เยอะหาได้เยอะกินน่ะธรรมดา มีฮอดมัน
โนแปลนปลายทุกคน
อุ้ย
ช่องโน่เฮ้ย
ซ้อนเลย แม่นอะไร ซ้อนซ้อนเถอะ เอามาหามือมือหนึ่ง ฮักกะเขาฮักกะแย่เฮา
เมื่อวานนี้เขาหา
มีฮอดมันเขาแย่เฮานี่
ไม่ไม่ได้หักการให้อยู่หากิน ธรรมดาเธอกับปั่นให้ผู้คน
เออ สองหน่อสองสอง อ๋อ โอ้ my god
ขาวๆบวบๆเลยคุณ
มีเบาเลย
ปอนโต้นอน
โอ้ย
อุ้ย ปล่อยแม่เลย
เฮาวลีนอน เอาเลยเด้อ
อืม อ่าตัวพี่น้อง ครับครับ
เอาเด้อเท่านี้เด้อ
ทำเจ้ากะปิเด้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเลยเด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ปาด เห็นหน่อยเห็นหอยนอเขาแย่เฮาเด้
บนบนอาลาด
แต่นอเขาแย่เฮาไม่ฮอด
ซัดไปด้วยทางข้างมันนะใส่มาได้ เด้ ห้องก่อเลยก่อนั้นทุกคนมือนี่ คอยว่าแล้วนะ เลิกหาหน่อไม้ทุกคน <coughs> ไม่เคยผิดหวัง <laughs> ยามแรกยามพ้นต้องได้รถ หน่อไม้นี่ เพราะว่ามืออาชีพไปแล้วทุกคนหน่อไม้นี่ไม่ให้ขี้โตะดอก
หาหน่อไม้นาแรงนั่น
เออขนาดหน้าแรงทุกคนนี่ เดือนสี่เดือนห้าลาวนี่
หน้าพ้นอีซ้ำเลย
ยามพ้นไม่ให้จะเว้าเลยยามพ้น ยางรอกอ
เดินห้าได้หาหน่อไม้เดินห้า
ยาง เฮาปลาตัวหนึ่งก็ได้รถ ขาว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  ส่วนลายมันออกยามนี่ทุกคน มันออกกอ เขียวๆน้อยๆแบบนี้ ถ้าว่ากอใหญ่มันก็มันไม่ออกอีกได้ยามนี้นะ กอใหญ่กอเติบแบบมันน่ะยามพ้นมันจึงออก เอาหายามแรกหาต้องหากอนี่บ่สังเกตบ่ทุกคน กอเขียวๆแบบนี้เห็นบ่แล้วก็ลำไม่อ่อนๆนี่มันต้องออกแน่นอน
เลิกอะไร อะไร นะไม่รู้คือเก่า ขุดไปซื่อๆทุกคนเพราะว่าเห็นดินมันคุยค่ะนะ ขุดไปเป็นพ่อเพิ่ง เห็นมันดินคุยๆขุดลงไปขุดลงไปมือสิเอ็ดแจกแจกแจกโอ้ยหน่อไม้อะไร มีเห็นมันแตะแต่ว่าเห็นดินมันคุยนะ อ้อนี่
เฮ้ย เห็นไหม ได้หลายเติบอะทุกคน สาวไทยยังมันกับหน่อไม้ คันหาพ่อนะมันทุกคนเลยลืมเมื่อย แต่ขุดไปสะม้อยสะม้อยโอ้ย
มันคุย มันคุยไป
เออลืมบอกทุกคน กอเคียว เบอร์มันเคียวหลับมันเคียวมันก็มีเสมอไปทุกคนเฮามาลองขุดดิอยู่หาเงามันนะนะ ถ้าเงามันเงามาดินอ่อนดินล่มแหละแปลว่าได้แล้วตัวนั้นนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยตัวนั้น ได้หน่อไม้นะ หน่อไม้เขาถ้าพักเนื้อเพิ่นมันอ้ออีพี่เหมือนกันเนาะก่อมาอยู่พุ่นแฮะ พี่มันอ้อใช่พี่ อ้อตามห้าฮะ ไม้ไผ่แถวบ้านหามันอ้อตามตามัน ตามตาตามลำ
เฮ้เฮ้ เฮ้ มันแตะเลย
แต่ไอ้คือว่า
นั่นแหละ ฮัลโหลภาพ
หาต่างชอบมาเลยทุกคนเลยเพราะว่าลำ ลำที่มันลำขี้ไล่อะเด้ โอ้ยได้นอนหนึ่งง่ายพี่น้อง เบิ่งคือว่าง่ายๆ หน่อไม้เฮาก็ได้หลายเติบเลยคน ได้พอกินแล้วก็มื้อนี้เฮาก็สิเดินทางกลับ กลับมาหาเอ็ดอยู่เอ็ดกินดิ หาเลาะมื้อเลยทุกคนบัดนี้ แถวนี้มีแต่ป่าไม้ ไม้ไผ่ทุกคนเลย มันอ้อ มันเป็นป่าเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดทุกคน ถ้าว่าเลาะเลาะแคมห้วยแต่ป่าไม้ไผ่ไปขึ้นเถิงพุ่นแหละป่าไม้ไม้ไร่ไม้บง เอ้า มานี่ขอจบคลิปเพลงนี้ก็ทุกคนกันเพิ่มมาเบิ่งกะก็มากับเจอลายท้ายพาเลยขออภัยเลยคนสามารถคอมเมนต์มาที่ชมได้ทุกคน โชคดีปีใหม่ร่ำรวยร่ำรวย